ก็เว้าถึงการฟังเทศน์เรื่องเวสสันดรชาดก13 กัณฑ์พระคาถาผู้ใดฟังแล้วจบมื้อนี้วันหนึ่งวันเดียวเนี่ยบ่ไปไสมาไสตั้งใจฟังจนว่าครบผู้นั้นสิได้พบพระศาสนาพระสิริเมตไตรเพิ่นสั่งลงมา ถ้ามาไล่ถามว่าสิไปเกิดในศาสนาเพิ่นเฮ็ดจังไดน้อบอกแหน่ เนี่ยศาสนาพระศรีอริยเมตไตรเนี่ยเพิ่นก็เลยสั่งลงมาหนึ่งให้รักษาศีลห้ารักษาศีลแปดบ่ได้ขาดสุดท้ายฟัง เทศน์เรื่องเวสสันดรชาดก6 กษัตริย์13 กัณฑ์พระคาถาจบมื้อหนึ่งวันเดียวผู้นั้นก็สิเกิดในศาสนาของข้าพเจ้าเป็นวางซั่นได้ย้าย สิไปเกิดในศาสนาเพิ่นนี่เป็นจังไดบัดนี้ คนสิร่วมกันได้สามโฮมพ่อเสียใหญ่ๆเท่านั้นได้ย้าย คัดเรียกเอา อย่างซี่แล้ว มาฟังก็ได้ส่ำนี้ละมื้อนี้เก็บไปบ้านนี่ต่อไปอีกสิฟังบ่บุบัดนี้ ปีหน้าสิเห็นอีกบ่บุจังซั่นล่ะยายทางเที่ยวก็เลยไปก่อนไปสวรรค์ก่อน ไปสวรรค์ใครอยู่บ่ได้ไปนรกแม่นบ่ <laughs> บ่ได้มาง่าย แต่ตกเป็นสัตว์เดรัจฉานนี่ตกไกลแล้วบ่ได้มีทำบุญนำเพิ่นแล้ว เพราะฉะนั้นเฮาเป็นมนุษย์สูงแล้วให้มันสูงขึ้นไปเรื่อยๆเด้อยายเด้อ ราคะโทสะมันเบาลง นะอย่าโกรธอย่าเครียดอย่านั่นหลาย ใจเครียดใจร้ายมันสิเป็นสัตว์สาวาสิ่งได้เห็นว่ามันกัดกันจังซั่น มันบ่มียับยั้งเห็นเฮาเป็นคนแล้วนี่ให้มันได้สูงไปอีกให้ได้เป็นขั้นเทพขั้นหยังไปเรื่อยๆ จังได้เห็นหน้าพระศรีอริยเมตไตรเพราะฉะนั้นสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย อาตมาภาพไม่อยากจะพรรณนาอานิสงส์ให้มากนักท้ายที่สุดแห่งการแสดงอานิสงส์นั้น วันนี้ก็ขอให้ญาติโยมได้สิ่งที่สมปรารถนาพบกับศาสนาของพระอริยเมตไตรดังที่กล่าวแล้วนั้นทุกท่านด้วย อันดับต่อไปก็จะเป็นการสมมุติสมัญญาฉันทานุมัติซึ่งกันและกันเสียก่อน มามื้อนี้3รูป3วงอันนี้ตามประเพณีเฮาแต่กี้6พุ่นละยายแต่กี้น่ะเบิดวัดเบิดตำบลมาเทศใส่ไปมาอ่านตามใบลาน มาแล้วมันก็เสื่อมลงเสื่อมลงโยมบ่อยากมา ขี้คร้านมานั่งนบฟังเทั้งผู้นั่งเหงานอนหมู่อยู่หลวงพ่อก็หนีไป เอายับมาอีกเดี๋ยวมันมี6องค์ เต็มเลยวันเถาะผู้นี้เป็นสนไส้ผู้นี้พุทธดีผู้นี้เป็นพระเวทนางมัทรีกับนายชลี มี6พราหมณ์นั่นเสริมเข้าไป กันนายชลีมีพราหมณ์พร้อมมีตัวโกงตัวนั่นไปนำมันละ เนี่ย บัดมาก็เบิดมา คันเบิดมาหลายแล้วบัดนี้มันก็ลงมาได้แต่กี้มี6ต่อมามี4หลายปี10ปี20ปีบัดนี้มี3มี3มาเทศน์เรื่องเวสสันดรชาดก ตามประเพณีตามเงินนั่นล่ะยาย เศรษฐกิจพอเพียง เบิดมาเรื่อยๆ อีก10ปีข้างหน้าก็สิเหลืออยู่2 อีก10 ปีต่อไปสิเหลืออยู่องค์นึง อีกต่อไปนั่นหาพระสิมาเทศน์บ่มีอยู่ไสล่ะพระบาดเนี่ย100 กว่าปีไปไม่เบิดศาสนาได้ยาย องค์ใดมีผ้าน้อยๆห้อยหูนี่เห็นบ่ฟังเทศน์แน่น่ะ พระน้อยๆห้อยหูเรียกว่าพระนี่นะ พระเก่าผ้าสีผ้าขะเลี้ยงห้อยหูไว้ผู้นั้นเป็นพระ ซุมเป็นโยมเดี๋ยวนะก็ซุมมีผ้าขาวนั่นล่ะห้อยหูมาคือกัน มาฟังเทศน์ไปนี่ไอ้หมอเพิ่นมาเพิ่นก็บ่เทศน์ได้ยายต่อไปเนี่ย เพิ่นอันนั้นทำนายพุทธทำนายว่าไว้เด้บ่ได้ว่าเล่นเด้ เอามาแล้วองค์นั้นเพิ่นก็สิเอาผ้าเลี้ยงแล้วห้อยเอาเทศน์นี่เพิ่นฟังเด้อก็สิไปเคียนควายก่อนเพิ่นเอาไว้ให้ ต่อไปที่มันเบิดไป โยมก็คือกัน มาแล้วก็ผ้าขาวน่ะมากองไว้หน้าฟังเทศน์เด้อสิเมียไปหาผัวน้อยก่อนเพิ่นนะ เป็นจังซั่นได้ยาย มีสิผัวเศร้าผัวผัวกลางผัวเล็กเมียน้อยเมียเล็กว่าไปได้ยายมันเบิดไป เห็นบ่คนที่พากันตายดังคอนเข้าปั๊ม 2,500 โลกาไว้วัน เห็นบ่ล่ะพุทธทำนายบ่ล่ะเห็นบ่ฆ่ากัน เดี๋ยวกำลังฆ่ากันแล้วเด้บัดนี้ จักว่าพ่อจักว่าแม่นอนหลับก็บ่ได้บีบคอกันโลดนอนบ่เป็นตานอนได้ยายคือเห็นบ่ อันนี้มันคือมันเป็นเรื่องจริงมันจ่อมอมาแล้วเบิ่งตามพุทธทำนาย เอาเพราะฉะนั้นบ่เป็นหยังเอาอานิสงส์ไว้ก่อนมื้อนี้มาสามลูกอาตมาภาพก็สิสมมุติท่านอาจารย์บุญตาน้อยทั้งนี้ทิศเหนือเนาะยายเนาะแม่นบ่ ตะวันออกจริงจะเราจำทางผิดเรายายบัด <laughs> ตะวันออกคือทางผิดนี่คือท่านอาจารย์บุญตาน้อยเพิ่นมาจากเมืองพ้น จังหวัดขอนแก่นอยู่ มื้อนี้เพิ่นรับหน้าที่นางพุทธดีนางมัสซีกันหาชลี เด้อยายเด้อเพิ่นรับองค์ที่ตัดกันมานี่คือหลวงพ่อทศพร เพิ่นไปมาหาสู่ทั้งเผือรู้จักดีพี่น้องทั้งที่มีเพิ่นก็ได้มามื้อนี้สมมุติให้เพิ่นรับหน้าที่เป็นพระเวสสันดร หรือในหน้าที่ที่ได้ซอยต่ำกันต่างๆนั่นแหละเนาะคุณแม่เนาะ เนี่ยหลวงพ่อทศพรอาตมาภาพ พระมหาสังทองเทวศิรินโท เพิ่นเปลี่ยนใหม่กับพระครูสุตตาสรวิมลเลยยาย แต่กี้ก็อยู่วัดธาตุหลวงพ่อ เจ้าคุณประเทศกิติลังสีมันอยู่วัดธาตุเรียนมหา9 ปีเพราะได้เป็น9 ประโยคเลยยายมันตก <laughs> หน่อยๆก็ตก6ก็ตกแล้วเนาะยาย12ตัวตกแล้ววันนี้แม่ไม่เอกไม่ท่องเที่ยมันก็เผลอได้คนแม่น สอบบ่ได้จักเที่ยแต่5แต่6นี่เก่าแล้วก็เลยเศร้า นี่มัน ในบ้านคำเจียงคุณล่ะอำเภอน้ำพอง ตำบลม่วงวานอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น อำเภอน้ำพองอยู่ไสล่ะนี่ล่ะบัดเรียบอยู่แท่งแยกเขื่อนอุบลรัตน์แม่นล่ะ มีปั๊มน้ำมันอยู่นาน มีพระใหญ่อยู่ทาง เป็นเจ้าคณะตำบลควบคุมอยู่แถวนั้นล่ะยายเนาะ อันนี้คืออาตมาภาพมื้อนี้สิมารับหน้าที่เป็นพระอินทร์ เป็นสนไส้เป็นศิลยายเป็นพามเป็นศิละ เทศหลายข้อเหียน เว้าออกก็ได้เงินดอกว่าซั่นเนาะยายเนาะแม่นบ่ ว่าเป็นหยังเนาะอันนี้สรุปญาติโยมฟังเพราะฉะนั้นสาธุชน พุทธบริษัททั้งหลาย ตัสมาสาธโบเพราะเหตุฉะนั้นใช้อาตมาภาพจึงจะขอให้พระคุณเจ้าผู้ได้รับแล้วซึ่งหน้าที่พระนางผุสดี ดังจะได้นำเตือนตามบุพประโยคของไตรสืบต่อไปก็มีด้วยประการฉนี้แล
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอสาจันทนะจุนเนนะปูชาตุมเหสุเมคตา ตุมหาทิสัสสะพุทธัสสะมาตาเหสังอนาคเตติอีติอี อนุสนธิกแสพระสัทธรรมเทศนา วาระนี้อาตมาภาพได้รับแล้วซึ่งยาจนกรรมคำสมุติสมัญญา ฉันทานุมัติจากเจ้าพระคุณสังฆชินบุตรพุทธชินนรส จากหลวงพ่อมหาสังทองหรือว่าพระครูสุตตะ แล้วมาสมัยอาตมาภาพรับตำแหน่งแสดงหน้าที่ของพระนางผุสดี จากนี้อาตมาภาพก็ได้รับหน้าที่ของพระนางผุสดีดังที่จะดำเนินหน้าที่ ของตนสืบต่อไปใจความว่า นับถอยหลังตั้งแต่นี้ไปได้91 กับ ยังมีพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งพระนามว่าวิปัสสี ประทับอยู่ในมัคคารวันใกล้พันธุดีนคร ยังมีกษัตริย์องค์หนึ่งพระนามว่าพันธุมราช พระองค์มีธิดาอยู่สองพระองค์โยมาวันหนึ่งก็ได้พระราชทานเกียนจันแดงและดอกไม้ทองให้แก่ธิดาทั้งสองธิดาทั้งสองจึงนำไปถวาย พระ วิปัสสีพระพุทธเจ้า ครั้งนั้น ตั้งแต่ นั้นมาธิดาทั้งสองก็สิ้นพระชนม์ แล้วพระ สิ้นพระชนม์แล้วก็ได้ไปบังเกิดบนสวรรค์จุติจากสวรรค์มาบังเกิดในเมืองมนุษย์โลก นับแต่ท่องเที่ยวในสวรรค์และมนุษย์โลกเป็นเวลาหลายแสนกัป ในสมัยหนึ่งพระมหากัสสปะ พระพุทธเจ้าก็ได้มาบังเกิดเป็นธิดาของพญามัทราช แล้วในธิดาผู้พี่ก็ได้พระนามว่าสุธรรมาราชกุมารี ธิดาผู้น้องก็นามว่าอุราชกุมารีธิดาทั้งสองก็ได้ไปฟัง ภัตตานุโมทนาจาก พระพุทธเจ้า พระนามว่าพระมหากัสสปะ ธิดาทั้งของผู้น้องก็ได้สำเร็จพระอรหันต์ดับขันธ์สู่นิพพาน ส่วนธิดาผู้พี่ก็สิ้นพระชนม์แล้ว ก็ได้ไปบังเกิดเป็นพระชายาของอมรินทาธิราชในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มีพระนามว่าพระนางผุสดีเมื่อจุติจากสวรรค์ก็ได้ไปเกิดบุพนิมิตห้าประการแก่พระนางก็มีระ การะครั้งนั้น
สโกเทวราชาฝ่ายว่าพระอินทาธิราช ผู้เป็นปราชญ์ในเมืองแมนแดนสวรรค์เอกทิวสังขันอยู่มาณวันหนึ่ง ทราบถึงเหตุที่พระเยาวเรศพุทธดีจิตติจากวิมานแมนเอาตนไปบังเกิดเมืองมนุษย์โลก วันหนึ่งได้โอกาสดีจึงชักชวนเอาพระนางเธอไปพังยังนันทวิถีธรรมโนทยาน เมื่อพระนางเธอตื่นจากบรรทมแล้วก็ยกกิจอันมีค่ามาสนทนากับพระนางผุสดีว่า สาพุสติโดก่อนพระน้องนางผุสดีผู้มีชวิวันอันเฉิดฉัน ประเดียดประดุจหนึ่งว่าพระจันทร์วันเพ็ญลอยได้เด่นอยู่บนอากาศน้องนาฏเอ๋ย คือว่าเดี๋ยวนี้นั่นผุสดีเจ้ามดบุงสางปางสวรรค์น้ำเสด็จพี เสนีจากพี่ล่องสางมนุษย์ค้นสะดอกผุสดีเจ้าทราบด้วยย่าง
ปางเมื่อพยาบาลมารผุสดีได้ฟังสามีตัดก็เอื้อนอัดออกวาจาพัสดาเจ้าค่ะ กระหม่อมฉันไม่เคยฟังแต่ก่อนมาพัสดาจงรังเกียจหรือชิงชังกระหม่อมฉันประกันใดพระเจ้าค่ะว่าจังใดก็เสด็จพี พระนองนั่ง พุทธดีเกิดยังขึ้นพระเจ้าค่ะ
บุพนิมิตหาประการเกิดแก่เทพบุตรเทพธิดาองค์ใดตนนั้นจะต้องตาย ตามภาษาเฮาก็ว่าตายแต่พระศัพท์ของเทวดาเรียกว่าจุติคือเคลื่อน บุพนิมิตหาประการมีอย่างแน่หนึ่งที่นั่งที่นอน ของเจ้านั่น มันแข็งกระด้างคือดังหินศิลา กันเปรียบเทียบกับเฮาซุมื้อนี่ก็คันป่วยแล้วนอนบ่แซ่บแล้วนอนใส่กระฮ้อนตุล้นตุล่ายห่มผ้าแล้วก็เดี๋ยวก็เผาพัดลมนอนเสียแล้วก็นอนสาดแล้วก็นอนเปลี่ยน อันนี้คือเรียกว่านิมิตมันบ่ดีแล้วว่าต่อเกิดเจ็บป่วย สอง สวนอาอุทยานเจ้าดอกไม้ก็เหี่ยวแห้งโรยล่าที่ปลูกไว้หมดกระซังปนเอาน้ำลวกเอา นี่คือบุพนิมิตของเทวดาผู้ที่สิ้นชีวิต สามพระเขโทษไหลออกจากทั้งประชัดฉะเบาแล้วก็คือเหียหรืออย่างตายไหลทั้งรักแร้ สาสีผิวพรรณวรรณะของเจ้านี่ก็สูบกับผอมกับบ่งาม อันนี้คือบ่ความบ่งามมันสิเป็นเนื้อเป็นเหี่ยวเป็นหยังไปตามธรรมชาติธรรมดาเทวดานี่สิ บ่เหี่ยวเด้ สิบ่คือคนเฮาบ่ผมหงอกบ่ผมนั่นเด้ สิสวยสิงามอยู่ซ้ำเก่า อันนี้คือบุพนิมิตข้อสุดท้ายเจ้านุ่งส่งเสื้อผ้าอาภรณ์แต่งอันใดก็บ่งามหมู่เขางามสดใสเจ้านั่งมาใส่อันใหม่ก็ยังเป็นเศร้าๆหมองๆเบิ่งแล้วบ่เข้าท่า อันนี้คือบุพนิมิตเจ้าเบิดบุญสร้างปางสวรรค์เสด็จพีให้เจ้าลงไปใหม่ไปก่อสร้างบุญบารมีไว้หลายๆจังสิมาอยู่โดนเพราะฉะนั้นเทวดาทั้งหลายเขาบ่อยากเกิดออกเป็นเทวดาจะเกิดเป็นคน หลายร้อยปีบำเพ็ญเพียรหลายๆเอาแต่คุณงามความดีเราไปเกิดสิบ่ได้เสียดายน้ำก้นนี่ล่ะเจ้ามันเบิดบุญแล้ว
โอ้ พระน้องนางพุทธดีเมิดบุญ
จังซั่น
จะได้ไปเกิดเมืองมนุษย์โลกสันติเสด็จพี่
จังซั่นล่ะพุทธดี
เอาคือบ่อยากไปแท้
บ่อยากไปก็ได้ไปแล้วบ่อยากตายก็ได้ตายแล้วมัน
ก็อยู่นำกันหลายปีแล้วเสด็จพี่
อยู่ก็แม่นส่วนอยู่ส่วนตาย
พระน้องนางพุทธดีขอบุญนำเสด็จพี่บ่ได้บ่
บ่ได้
แบ่งบ่ได้ที่เสด็จพี่
บุญมันแบ่งบ่ได้ผู้ใดมามื้อนี้ก็ได้ผู้นี้แล้วเนี่ย
เอา
ผู้บ่มาก็บ่ได้แล้วไปว่าให้กันก็ได้แต่อานิสงส์ซื่อๆมันบ่เต็มเม็ดเต็มหน่วยคือมาฟังเดียวเนี่ย
ก็นึกว่าสิคือพ่อเฒ่ากับมันลูกเขยแบ่งหน้าให้กันที่สน
แบ่งบ่ได้มันบ่คือแบ่งให้แบ่งหน้าปั่นเขาอยู่ให้กันกินมันเป็นจังซั่นเด้พุทธดี
กษันพระน้องนางพุทธดีสิลงไปจังสี่พระน้องนางพุทธดีอยากขอของดีนำเสด็จพี่สิได้บ่
ขอหยังว่ามา
พรทิพย์10ประการพระเจ้าค่ะ
นี่ล่ะอันพี่เตรียมไว้ให้เจ้าเนี่ยมาได้คือพรทิพย์เกิดไปแล้วที่สมหวัง ปรารถนางามก็สิงามบ่เฒ่าบ่แก่เป็นความเจ้าปรารถนาเอาแต่กี้แม่ใหญ่บ่ได้ปรารถนาเอาแต่กระตาหมากกับของอุยหอบลงมาลึงพึ่งพืชเห็นบ่ลงมาก็ได้แต่กระตาหมากแล้วก็ความเจ็บเฮาบ่ปรารถนาเอาได้ใหญ่ มาเฒ่ามาแก่บัดนี้ฟังพุทธดีเพิ่นสิปรารถนา10ข้ออันอยากได้คือเพิ่นกระท่านแล้วก็เอาอานิสงส์นำเพิ่นได้ยายเด้อเอานิมนต์
บัดนี้ นะ อ้าวโยมพ่อเอ้ยโยมแม่เอ้ยโสตาโตนไปยอดตัง เน กาลองนั่งเป็นลานดาบดวงมานุลองลับกะจอดทำเอาไว้ แม่ ตั้งจิตใจให้มันแนวอย่าพากันซ้อเซวฟังแล้ววิจารณ์อ่านละมือนี้เป็นวันงานของพวกเจ้าพี่น้องหลานพ้องเพื่อนสหาย เนื้อ เมียเอ้ยเมียมือนี้อาตมาได้เคลื่อนย้ายมาเทศซอยดอกงานบุญ เนื้อนวปีมองบุญเลิศวิไลน้อยใสเมียงก่อนแสดงจันขอเว้า เนื้อ ก่อนแสดงจันขอเว้าศรัทธาไทยไว้อีกก่อนอาตมานักเทศน้อยบอกคุยคุณ เจตนาม แม่ ได้อดสาล่วงกันข้ามขีดมาไกลขออภัยมณียุมนักปราชญ์ต้นลายล้น เนออย่านินทานำโกนดติดต้นบังเน พอน้ำพอน้ำเมกนาญาติพี่น้องละมนพองติดบ่ห่อง เนอดีกยาเป่ายองกะห้องโหผู้สักกาพูดถึงใจอาตมาว่าเสียวเต็มที่ เนี่ย มาถึงที่มาแล้วอากาศว่าต้องแนวปิดแล้วว่าแต่ง เมียเอ้ยเมียเสวสินการแสดงธรรมดาต้องฟังฟังไว้ดอกเก้าควร เนี่ย เว้าเป็นเสียงสีดีล้วนล้วนกะหมดจนรู้กี่อยากเต็มที่คนเอา โอ้ยเหตุแต่งเอาบ่มีได้ เนี่ย พี่เอ๋ยพี่ตั้งแต่กี่ดินกี่ยังในย่อดินขอยังได้ปั่นน้ำกันบ่ได้ขาดอันตักบาทและหยาดน้ำบังติดตอนดอกปั๊มบน เนี่ยผู้ตูนเนายังได้สร้างทางกะทินยังได้เตียงเป็นปากเมียเพียงตั้งแต่ปังปันเจสังจำไม่วางกัน เนี่ย อาสจำใจดีเว้นมีแต่ศาสตร์ก่อนนอนกะนอนบ่ได้ทิ้งกะนางดอกเกินแข็ง อ่านมาปาติดพร้อมดอกไม้เหี่ยวบ่มีหอม เนี่ยดอกกะยอมบ่มีบานมนมองสนเศร้า เนี่ยอ่านมาเทวีเงาพุทธดีนางนาฏปรารถนาอยากได้ประพันแก้วอันจังทรง เนี่ยตรงกับคำเขาอื่นทัศพรเกินก่อนมีสิบตอนบอกไว้ปะนางน้อย นะ เสกก้าวขอนั่นละนะ เพียงบุ โอ้โอ้โอ้ โอ้ นอนเนี่ย พี่เอ้ยพี่ย้ำคำให้ข้อหนึ่งนั้นย้ำการนี้ลงไปเกิดกรรมแดนได้กระตามต่างนะโอ้ยพุทธดิตือนี่นะเข้าว่าดังเดิม เนี่ย อีกอันหนึ่งพี่เอ้ยเพียงโอ้ยคอยนั่งได้ เนี่ย เนาแทนบัลลังก์ทองปกครองคุณตัวเมืองให้เรื่องลือคือไก่ เนี่ย เอราศีนางควรให้ใจคุณตั้งหลายได้อยู่ พี่เอ้ยพี่ขอต้องนั่นคอย แหม เนี่ยเที่ยวขาดโค้งให้โกงงามดังจันทั่วดูดังน้ำประจันห่วงบันพินนะพี่เอ้ยพี่อย่าได้เขียนเอาเองดังคุณนอสมัยนี้ เนี่ยปานตนุสันติของในพานโดยดังลาโอ้ยพี่เอ้ยพี่คือสมคือความหวังของพนางอยากได้ประทานให้ดังประสงค์ เนี่ย อันว่าขอตำนั้นขอให้ตาต้องกำกระดำดีปีปอดขอให้เป็นดังตาลูกเนื้อขาวคนยักษ์คนม่วง เนี่ยใจแน่เลี้ยงเลี้ยวลืมบืดเห็นจะมิงเมื่อยเป็นลมลุยนอตาลมเห็นเกี่ยวมัมพันนาง เนี่ยพอที่นั่นอุ้ยนางสีว่าพุทธันดี เนี่ยขอให้เจ้าสีพี่เหียกตามน้ำเขาแม่นมาไปเกิดกำแดนใดก็ตามทางพี่เอ้ยพี่พุทธดีตือนี้น้ำเขาว่าดังเดิมดอกพี่ เนี่ย โอ้ยพี่เอ้ยพี่อันว่าความ แม่ เพิ่นมาโกยเพิ่นมาขอหกนั้นนะยามเมื่อมีลูกหน่อยกับประเวทป้องกันคอยกายความงาม เนี่ยโอ้ยขออย่ามีนุ่นเขื่อนละดังยิงนกชาวบ้านคอยกายนะน้องเนี่ยคอยกายนะน้องพุทธดีคือเก่ายานี่นักน้องของคือเทวดังมัน เนี่ยยาในยุนยันเท เหมือนคุณไม่ลมคอยกุมความเกียงคือข้าปรารถนาในพร เนี่ย พี่เอ้ยพี่อันว่าขอจิตนั้นนะคอยนุ่มตุ้มตั้งเสมอดังจมทองเป็นน้องงอง ใส่ดังต้มเต็มเต้า เนี่ย อ่านมานมของข้าพุทธดีเนาะสันเก้าโลกที่ดุงเดือดเทือนอย่ามีได้ว่าย้อนยาง เนี่ยอันว่าขอแปดนั้นคอยเกกราคาดำดีเนาะปีปอดคอยดำดีดกกระดังเท้าในน้ำเนี่ยอย่าในมีข้าวเสียนแซมเกินเอ็นวางอกปีเอ้ยปีคอยเป็นดังปีกบะแลงผู้เปียงโอ้ยเพียงดามว่าดังกัน เนี่ย อันว่าขอเก้านั้นคอยกายาน้องพุทธดีโดยดังคอยใส่ต้องแก่งแง้งพื้นดังพระจันทร์ เนี่ยแม่นว่าอายุได้ไว้เก็บปุ่นปัจฉิมกะตามทอน เนี่ยคอยกายกลมงามเมื่อนังเงานังหน่อย เนี่ยคอยกายาน้องคือสาวขึ้นไม่ปีนนังสาวซ้ำหน่อยกำลังขึ้นไม่คันน้อง เนี่ยอันว่าขอสิบนั้นคอยปัญญาคาคุ้มค่ายทั้งฉลาดด้วยเพียรหรือเป็นนักปราชญ์ใจเป็นเตือนให้ลือเทเทผัดนาง เนี่ยผู้โมโตตาหายพันตนังมัดพวกผู้โมเขาติดจงโตควันเจียวดอกเหนียวคา คอยปัญญาคาพุทธดีเอ้ยนูหอมคอยปดปัดเปียงควันให้ดอกไปไป เนี่ย พี่เอ้ยพี่พวกที่เขาทุกข์ให้มีแต่ความสุขอย่าให้มีความทุกข์ให้อยู่เย็นน้อยหอน เนี่ยคอยประพรใจเกี้ยวสิบประการที่นางว่ามานี้ขอพระองค์จงประสิทธิ์ประตัดให้ประพรแก้ว ละแก่ดิฉันละเปียพระองค์ โอ้ นอ จังสละเสด็จที
โอ้ อันนี้
คนสิตายมันก็เป็นยังจีละ
ความปรารถนาของเจ้า